คนมันรวยช่วยไม่ได้ลิเวอร์พูลเตรียมทุ่ม หนึ่งร้อย ล้านยูโรในการซื้ออูโก้เอกิติเก้กองหน้าดาวรุ่งของแฟรงก์เฟิร์ตเรียกได้ว่าโคตรแพงเลยและตัวนี้ใช้โอกาสโคตรเปลืองด้วยนะสวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง โอเวอร์ฟุตบอล และสวัสดีแฟนคลับผู้รักฟุตบอลทั้งหลายเลยนะครับก็เรียกได้ว่าช่วงวันหนึ่งสองวันนี้ลิเวอร์พูลนั้นมีข่าวนะครับกับกองหน้าอย่างเอกิติเก้กองหน้าของแฟรงก์เฟิร์ตนะครับซึ่งผมบอกก่อนว่าดีลนี้ลิเวอร์พูลนั้นอยากจะร่วมแจมด้วยและน่าจะเป็นดีลถัดไปนะครับหลังจากที่ลิเวอร์พูลนั้นสามารถคว้าเวียตหรือเคอร์เคสได้โดยดีลนี้นะครับลิเวอร์พูลค่อนข้างจับตามองเลยแต่ก็เกิดเครื่องหมายคำถามมากมายนะครับด้วยราคาหนึ่งร้อยล้านยูโรนะครับกับสไตล์การเล่นของนักเตะถ้าใครดูบอลเยอรมันบ่อยนะครับจะรู้เลยว่าไอ้นักเตะคนนี้นะครับเป็นเดอะมุ่งคนหนึ่งเลยมุ่งที่จะยิงนะครับแต่ยิงทิ้งยิงขว้างสุดๆเลยนะครับคือเป็นคนที่ใช้โอกาสเปลืองมากๆไม่รู้เหมือนกันนะว่าเอ็ดเวิร์ดนั้นไปเห็นอะไรดีนะครับในนักเตะดาวรุ่งคนนี้แต่ลิเวอร์พูลนั้นถ้าจะซื้อนะครับแฟรงก์เฟิร์ตตั้งราคาไว้ที่หนึ่งร้อยล้านยูโรเพื่อนๆเบื่อหรือเปล่าเปิด YouTube เพลินๆโฆษณาก็เด้งมาโดยที่เรานั้นกำลังดูเพลินๆดูฟินๆแบบนี้ทุกครั้งไปผมเลยแนะนำบริการหาร YouTube Premium เริ่มต้นเพียงแค่วันละสิบเก้าบาทหรือสมัครรายเดือนนะครับเพียงหกสิบเก้าบาทต่อเดือนเท่านั้นสามารถต่ออายุเมลเดิมมีบริการแจ้งเตือนอัตโนมัติและโปรโมชั่นมากมายและยังมีแอปสตรีมมิ่งอีกมากมายหลากหลายด้วยนะครับเช่น Netflix Disney Plus iQIYI Max โฟร์ เค ทุกแอปสตรีมมิ่งราคาถูก add ไลน์มาที่ Berry โฟร์ เค ฐานลูกค้ากว่า ห้าหมื่น คนจดทะเบียนบริษัทถูกต้องไม่ต้องเป็นกังวลใดๆทั้งสิ้นมีบริการแจ้งเตือนหากหมดอายุอัตโนมัติต่อราคาเดียวไม่มีบวกเพิ่มเป็นอันขาดอย่าลืม add ไลน์มา Berry โฟร์ เค หรือสแกนหน้าจอนี้ก็อย่างที่เกริ่นไปแหละครับว่าลิเวอร์พูลนั้นนะครับอยากจะได้กองหน้าคนใหม่มาแทนที่นะครับของโชต้าแล้วก็ดาวินนูนเยสโดยกองหน้าที่อยากได้นั้นก็คือเอกิติเก้ซึ่งก่อนอื่นเลยนะครับเราไปดูสถิติของเอกิติเก้ก่อนว่าสถิติของเขาดีหรือเปล่านะครับอย่างเขาลงเล่นในบุนเดสลีกาไปสามสิบสามนัดยิงไปสิบห้าประตูแอสซิสต์ไปแปดนะครับก็เป็นดาวยิงสูงสุดนะครับของแฟรงก์เฟิร์ตจริงๆแล้วเนี่ยถ้าหากมามุดนั้นไม่ย้ายออกจากแฟรงก์เฟิร์ตไปก็เชื่อได้ว่าสถิตินี้นั้นนะครับก็คงจะไม่เป็นอันดับหนึ่งหรอกก็คงจะเป็นมามุดนี่แหละอันดับหนึ่งเพราะว่ามามุดฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ยลงเล่นให้กับแฟรงก์เฟิร์ตไปเพียงแค่สิบเจ็ดนัดยิงไปสิบห้าประตูก่อนจะย้ายไปแมนเชสเตอร์ซิตี้แล้วก็อย่างที่ผมพูดไปแหละครับว่าเป็นนักเตะคนหนึ่งนะครับที่ค่อนข้างใช้โอกาสเปลืองนะครับแล้วก็เป็นเดอะมุ่งและกันพยายามที่จะยิงนะครับบางทีเพื่อนข้างๆว่างพี่แกก็ไม่ส่งซึ่งถ้าหากเรานั้นไปเจาะสถิติของเอกิติเก้ว่าเขานั้นใช้โอกาสเปลืองมากน้อยมากแค่ไหนนะครับเอาง่ายๆเลยเอกิติเก้นั้นจะใช้โอกาสประมาณ หกจุดห้า ครั้งถึงจะสามารถนะครับเปลี่ยนเป็นประตูได้หนึ่งประตูเท่ากับว่าเนี่ยมีโอกาสยิงอะตีให้แบบต่ำๆเลยนะครับมีโอกาสยิงหกครั้งถึงจะสามารถทำได้หนึ่งประตูซึ่งถือว่าโอ้โหโอกาสมันเยอะเกินไปนะเพราะว่าในเกมหนึ่งเกมนั้นยิ่งฟุตบอลพรีเมียร์ลีกที่มีความเร็วเนี่ยคนคนหนึ่งนั้นเนี่ยสำหรับผมกองหน้าเก่งๆนั้นเนี่ยสักสามครั้งเนี่ยควรจะทำประตูได้แล้วเท่ากับว่าเอกิติเก้นั้น เป็นกองหน้าหนึ่งคนที่ใช้โอกาสเปลืองมากๆจึงทำให้นะครับผมก็ไม่รู้นะครับว่าถ้าลิเวอร์พูลได้มาจริงๆนั้นจะดีจริงๆหรือเปล่านะครับสำหรับนักเตะคนนี้แต่ผมเชื่อว่านะครับถ้าราคาหลักร้อยล้านยูโรนั้นยังไงลิเวอร์พูลก็ไม่น่าจะซื้อนะด้วยฟอร์มการเล่นของนักเตะอะไรก็แล้วแต่นะครับแต่เราก็ต้องรอดูกันอีกทีนะครับหลังจากที่ลิเวอร์พูลนั้นสามารถปิดดีลในการซื้อเวียตหรือว่าเคอร์เคสได้ในอนาคตอ่ะและคลิปนี้นะครับแถมให้นะครับไปดูสถานการณ์และการสับสองกองหน้าลิเวอร์พูลนะครับอย่างดาร์วินนูนเยสแล้วก็โชต้าซึ่งว่ากันว่าฤดูกาลนี้นั้นนะครับน่าจะมีคนเนี่ยถูกขายแน่นอนหนึ่งคนแต่จะเป็นใครเท่านั้นเองอย่างคนแรกดาร์วินนูนเยสนั้นฤดูกาลนี้นะครับเป็นหนึ่งฤดูกาลที่ฟอร์มถือว่าผิดหวังนะครับมากไปกว่านะครับสองฤดูกาลก่อนหน้านี้เลยด้วยซ้ำเพราะเขาลงเล่นไปนะครับสี่สิบเจ็ดเกมยิงไปเพียงแค่เจ็ดประตูเท่านั้นและนับตั้งแต่ Boxing Day มานะครับนูนเยสเนี่ยลงเล่นเป็นตัวจริงให้กับลิเวอร์พูลเพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นด้วยฟอร์มการเล่นของนูนเยสที่เราเห็นแล้วครับว่าฟอร์มตกลงไปเยอะเลยนะครับแล้วก็นูนเยสนั้นก็มักจะโพสต์หลายสิ่งหลายอย่างนะครับที่ค่อนข้างกระทบกับทีมแล้วก็ล่าสุดดูเหมือนว่าเขานั้นจะโพสต์ว่านะครับเขานั้นน่าจะไม่อยู่ลิเวอร์พูลแล้วอันนี้ก็ต้องน่าเห็นใจในตัวนักเตะด้วยโอเคหลายคนจะเชียร์ในตัวของนูนเยสนะครับแต่ด้วยฟอร์มการเล่นอะไรต่างๆผมก็เข้าใจได้นะว่าอ่ะนักเตะนั้นก็คงจะต้องไปจากลิเวอร์พูลแต่จริงๆแอบเสียดายนะหากลิเวอร์พูลนั้นได้เวียตมาจริงๆผมก็ว่าดาวินนั้นเนี่ยน่าจะได้คนเนี่ยในการจ่ายบอลนะครับทะลุช่องให้กับเขามากกว่านี้ก็เป็นไปได้อาจจะสามารถกลับมาก็ได้นะครับด้วยฟอร์มการเล่นของเขาแต่นั่นแหละปัญหาหลักๆของดาวินไม่ใช่แบบว่าเป็นนักเตะที่หาโอกาสไม่ได้เขาหาโอกาสได้เยอะแต่เพียงแค่ว่าจบสกอร์ไม่คมเท่านั้นเองแล้วก็ไปต่อที่คนต่อไปสำหรับเดียโก้โชต้านะครับจริงๆโชต้าเนี่ยเชื่อว่าแฟนหงส์หลายคนนั้นเนี่ยก็มองว่าเป็นนักเตะกองหน้าที่แบบคมที่สุดและของลิเวอร์พูลนะครับใช้โอกาสไม่เปลืองแต่นะครับฤดูกาลนี้โชต้านั้นฟอร์มก็ไม่ได้ดีมากมายอะไรนะครับอย่างฤดูกาลเนี่ยเอาพรีเมียร์ลีกนะลงเล่นตัวจริงไปสิบสี่เกมแล้วก็ตัวสำรองไปสิบสองเกมนะครับเขานั้นยิงไปหกประตูแอสซิสต์ไปสามซึ่งถือว่าสถิติของโชต้านั้นน้อยมากๆและด้วยการบาดเจ็บของโชต้าผมก็มองว่านะครับทำให้เขานั้นหยุดพัฒนาตนเองไปสักระยะหนึ่งแล้วแล้วก็จากสถิตินะครับฤดูกาลที่ผ่านมาของโชต้านั้นนับได้ว่าเป็นฤดูกาลที่เขานั้นยิงน้อยที่สุดแล้วนะครับตั้งแต่อยู่กับลิเวอร์พูลมาคือยิงไปหกประตูใช่ไหมจริงๆฤดูกาลก่อนหน้านี้เนี่ยก็ยิงไปสิบนะครับหรือว่า สองพันยี่สิบสอง ยี่สิบสามเนี่ยก็ยังยิงไปเจ็ดนะยังเยอะกว่าเลยด้วยซ้ำจึงทำให้นะครับอ่ะถ้าพูดถึงแล้วกันเนาะเรื่องความสามารถของโชต้าก็คงไม่มีใครนั้นจะบอกว่าเขาไม่ดีหรอกนะครับแต่ด้วยการบาดเจ็บต่างๆความไม่ต่อเนื่องของโชต้าก็เป็นนักเตะหนึ่งคนนะครับผมว่าลิเวอร์พูลอาจจะไม่ขายแหละแต่นะครับถ้าได้ข้อเสนอดีๆอาจจะขายก็เป็นไปได้เพื่อทำการเสริมนะครับกองหน้าคนใหม่อย่างที่เรารู้ว่าลิเวอร์พูลฤดูกาลเนี่ยจะมีการเสริมทัพครั้งใหญ่แต่ก็ต้องมีการขายนักเตะด้วยนะครับเพราะว่า squad ทีมนั้นเนี่ยมันไม่สามารถแบบว่ามีได้เยอะเกินไปนะครับมันก็ต้องตามปริมาณนะครับที่ทีมนั้นต้องการจึงทำให้เมื่อมีนักเตะเข้าก็ต้องมีนักเตะออกเราก็ต้องมารอดูนะครับว่าจะเป็นอย่างไรส่วนทางด้านดีลนะครับของเอกิติเก้นั้นผมต้องบอกก่อนว่าเอกิติเก้เนี่ยเป็นกองหน้าหนึ่งคนนะครับที่มีสไตล์การเล่นเนี่ยอ่ะผมบอกว่าทุกคนอย่าไปคาดหวังนะครับว่าจะสามารถสร้างสรรค์เกมได้เล่นเป็น false nine เชื่อมเกมก็คือสไตล์กองหน้าแบบกองหน้าอาชีพจบสกอร์เลยนะครับก็คือเป็นกองหน้าตัวเป้าอาจจะมีลงมาบ้างนะครับถึงแม้จะตัวใหญ่แต่ก็มีความคล่องประมาณหนึ่งนะครับมีทีเด็ดนะครับเรื่องความแข็งแกร่งเรื่องการเลี้ยงบอลนะครับก็ต้องดูว่าถ้าลิเวอร์พูลได้มานั้นจะมีการปรับเปลี่ยนนะครับการเล่นของเขามากน้อยมากแค่ไหน เพราะโดยส่วนตัวก็เชื่อว่านะครับหากอาร์เนอร์นั้นได้กองหน้ามาจริงๆเนี่ยก็คงอยากจะได้กองหน้านะครับที่เป็นสไตล์การเชื่อมเกมมากกว่าเพราะว่าลิเวอร์พูลนั้นเนี่ยในช่วงหลายปีที่ผ่านมานั้นเรื่องการเล่นเนี่ยเกมรุกนั้นนะครับตัวจบสกอร์เนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นปีกอยู่แล้วคือทีมหนึ่งทีมเนี่ยมันไม่สามารถนะครับที่จะมีตัวจบสกอร์แบบว่าตัวจบจริงๆเนี่ยสมมุตินะปีกเป็นตัวจบแล้วจะให้กองหน้าเป็นตัวจบด้วยมันยากมากๆเลยนะครับมันต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งซึ่งสำหรับผมนั้นถ้าอะไรไม่เสียนะครับก็ไม่จำเป็นต้องแก้นะครับในเมื่อนะครับปีกยังสามารถยิงได้บางทีแล้วนะครับกองหน้าเนี่ยที่เป็นสไตล์ยิงด้วยเช่นกันอาจจะทำให้ลิเวอร์พูลรวนก็เป็นไปได้นะครับเหมือนที่เราได้ดาวินมานั่นแหละดาวินเนี่ยก็เป็นกองหน้าสไตล์จบพอมาเล่นจริงๆแล้วเนี่ยมันก็ไม่ค่อยเข้ากับลิเวอร์พูลสักเท่าไหร่ซึ่งเราก็ต้องมารอดูแหละครับว่าสถานการณ์นั้นจะเป็นอย่างไรและเป็นไงบ้างครับทุกคนคิดว่าดีลนี้นะครับของเอกิติเก้เนี่ยทุกคนอยากจะได้หรือเปล่าคิดว่าแพงไปหรือไม่หรือมีนักเตะคนไหนที่ว่าอยากจะได้จริงๆนะครับให้มาเป็นกองหน้ากับลิเวอร์พูลก็ลองคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นมาข้างล่างนี้ได้เลยนะครับและเหมือนเดิมคุณนั้นยังไม่ได้กด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณว่าจะเป็นช่องทางไหนก็แล้วแต่ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวไปแล้วขอขอบพระคุณครับ